คันนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Blind Spot ระบบการแจ้งเตือนการออกนอกเลน ระบบป้องกันการชนด้านหน้า รวมไปถึง Cruise Control ที่ให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ในทุกเส้นทาง กับ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ D โฟร์ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่นั่งได้ถึง ห้า ที่นั่ง สภาพสมบูรณ์ทุกจุด พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนนะคะ เริ่มจากไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไบซีนอน สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ตัดคาดกับโลโก้ Volvo นะคะ ซึ่งทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และที่พิเศษเลยด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ เราจะเริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลอยขนาด สิบแปด มาพร้อมกับแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ และถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตัดกับขอบประตูโครเมียมสีเงิน เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ ตัวรถก็เป็นทรง เอส ยู วี ที่นั่งได้ถึง ห้า ที่นั่ง ต้องบอกเลยว่าริ้วรอยรอบคันคือน้อยมากๆ และที่พิเศษนะคะ คันนี้เป็นระบบ Keyless Entry ด้วย เพียงแค่เราต้องการจะล็อกรถนะคะ เราก็พกกุญแจติดตัวไว้ แล้วก็สัมผัสตรงมือจับนี้ค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติเลย และถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถ เราก็จับตรงประตูตรงมือจับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเปิดออกมาได้แบบสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังก็ยังคงความเท่ความสปอร์ตตามสไตล์ Volvo นะคะ อย่างด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนนี้เลย และถัดกันมานะคะ ไฟท้ายของเขาก็จะมีแบบเอกลักษณ์ของ Volvo เลย ซึ่งจะมีความยาวโค้งมนลากยาวตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงกลางมีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ แล้วก็มี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุด ด้านล่างสุดนะคะ เป็นท่อไอเสียแบบคู่ที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลย นี่ค่ะ ฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เราสามารถเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ได้แบบสบายๆเลย ภายในนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นทรง เอส ยู วี ในเรื่องความกว้างก็ไม่ต้องห่วงเลย คันนี้นะคะ คือกว้างมากๆ สภาพคือดีสุดๆค่ะ พร้อมใช้งานมากๆ แล้วก็ยังสามารถวางสัมภาระได้เยอะเลย หรือจะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆก็วางได้นะคะ แล้วก็มีที่กั้นสัมภาระมาให้ด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็ยังสามารถวางสิ่งของได้จากด้านบนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ และถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระ เบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าต้องบอกเลยว่าเขาดีไซน์ได้พรีเมียมสุดๆ มาด้วยสี two-tone สีเบจสลับกับสีน้ำตาล สวยหรูดูแพงสุดๆ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสลับกับหนัง Alcantara นะคะ เป็นเบาะแบบสปอร์ตด้วยมีปีกโอบกระชับด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย ทั้งฝั่งคนขับก็สามารถ memory ได้ถึง สาม ระดับค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนคอนโซลด้านหน้าก็เป็นโทนสีดำสลับกับสีเบจนะคะ คอนโซลกลางมีหน้าจอมาให้ ถัดกันมานะคะก็จะเป็นแอร์แบบ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระ สามารถปรับได้จาก สอง ปุ่มใหญ่ๆ ตรงนี้จับถนัดมือมากค่ะ และในส่วนของตรงกลางตรงนี้ค่ะ สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้เป็นรูปคนนะคะ ตรงนี้ทำให้เราใช้งานง่ายนั่นเองนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เลย ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ มี cruise control มาให้นะคะ ปรับระยะใกล้ไกลได้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีไอเทมซ่อนอยู่อีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางนี้เลย เปิดออกมานะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง ตำแหน่ง แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดได้ค่ะ เป็นช่องเก็บของนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วย ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันค่ะ เป็นช่องใส่ของขนาดใหญ่นะคะ หรือจะใส่เอกสารก็ได้เช่นกัน ภายในด้านหน้านะคะ ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์สุดๆ สวยงามมากๆค่ะ ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังก็สวยงามไม่แพ้กับด้านหน้าเลยนะคะ และห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ยังดีไซน์ให้กว้างมากๆด้วย แล้วก็ในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็ดีไซน์เหมือนกับด้านหน้าเลยเป็นสี two-tone เป็นเบาะหนังแท้สลับกับหนัง Alcantara แบบนี้นะคะ นั่งได้ถึง สาม ที่นั่งสบายๆเลยค่ะ แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนค่ะ ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้ เปิดออกมาสามารถใส่อาหารได้ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง ตำแหน่งนะคะ และที่สำคัญเลยนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยค่ะ เพราะเขามีแอร์มาให้ทั้งหมดถึง สอง ฝั่งเลย ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ห้า สูบ สองพัน ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า มาพร้อมกับระบบ แอล ดี เอ คือระบบการแจ้งเตือนการออกนอกเลน ซึ่งพวงมาลัยจะหน่วงอัตโนมัติ เมื่อคุณขับรถออกนอกช่องทาง โดยไม่เปิดไฟเลี้ยว หรือเบี่ยงออกนอกเลน โดยไม่ได้ตั้งใจ อาจเป็นไปได้ว่ากำลังหลับในหรือเหม่อ ระบบจะส่งสัญญาณเตือนที่หน้าจอมิด และพวงมาลัยจะทำการหน่วงเกียร์กลับอัตโนมัติ เพื่อให้รถกลับมาอยู่ในเลนเดิมทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ทันทีเลยค่ะ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้พร้อมให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมรถกับเจี๊ยบได้ทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย